สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปปล่อย iPhone 13 Pro Max กันนะครับ <laughs> ก็คือเขาแชทมา ก็คือผมปล่อยถูกๆเลยนะ มันก็ไม่ถูกหรอก มันก็แพงอยู่นะ ก็คือตัวเนี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่ 13 Pro Max เลยนะเพื่อนๆ นี่ ตามนี้ เครื่องใช้งานปกติทุกอย่างเลยนะ เปลี่ยนแค่จอ <laughs> เปลี่ยนแค่จอนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนไปปล่อย นี่นะครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะ เปลี่ยนแค่จอ สแกนใบหน้าอะไรทุกอย่างปกติหมด ปกติหมดนะครับเพื่อนๆ นี่ใช้งานกล้องเกิ้งอะไรนี่บอกเลยว่าสดใสนะ กล้องชัดนะ นี่กล้องโคตรชัดนะ 0.1 เลนส์อัลตร้าไวด์ เลนส์ 1x เลนส์คูณ 3 นี่ กล้องก็โอเคนะครับ ทุกอย่างปกติหมดนะ แล้วก็เปลี่ยนแค่จอนี่ให้ดูก็ได้ นี่ชิ้นส่วนบริการเปลี่ยน เปลี่ยนแค่จอนะครับเพื่อนๆ สำหรับราคาตัวนี้ผมจะปล่อย 8.5 นะครับ เขาร้องมาว่าให้ผมปล่อย เอาง่ายๆคือให้เขาไปต่ออ่ะ ผมเอามาก็สูงอยู่นะ เพราะว่าผมเอามาเข้า WeChat ไว้ หลังจากผมขาย WeChat ออกแล้วผมก็ปล่อยนะครับ โอเคนะครับ เราไปวาร์ปกันไปที่หน้างานเลยครับ วาร์ปไปเลย Let's go. โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับ <laughs> ก็ราคาตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมขึ้นให้นี่ราคาประมาณนี้ ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ หมื่นกว่านะ หมื่นนิดๆนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะ ว่าจะเป็นคลิปอะไร ยังไงทำไมนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย